เสริมดวงให้เฮงให้ปังด้วยพลังธาตุ อี พี ที่เจ็ด สวัสดีครับ ผมอาจารย์เบนซ์ซินแสพลังธาตุ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ว่ากันต่อเลยนะครับ ในเรื่องของบุคลิกลักษณะนิสัยของคนธาตุน้ำนะครับ แบ่งเป็นธาตุน้ำหยางก็คือจะเป็นน้ำทะเลแม่น้ำ ธาตุน้ำหยินก็คือไอน้ำเมฆหมอกน้ำฝน ซึ่ง บุคลิกลักษณะนิสัยของคนธาตุน้ำจะเป็นเช่นไร ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ บุคคลที่มีธาตุประจำตัวเป็นธาตุน้ำหยาง จะมีบุคลิกลักษณะนิสัยที่โดดเด่นคือ จะเป็นคนที่ฉลาดมาก ฉลาดลึกซึ้ง คิดแผนการได้ซับซ้อนลึกซึ้ง แก้ไขปัญหาเก่ง เป็นคนปรับตัวเก่ง ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ เรียกได้ว่าถ้าน้ำนิ่งเมื่อไหร่ก็จะเน่าละ ไม่ชอบอยู่บ้านชอบเดินทางท่องเที่ยว มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน ชอบเข้าสังคม ใจร้อน มีความรู้สึกไว ช่างประดิษฐ์คิดค้น เข้ากับคนง่าย รักอิสระ เก่งวิเคราะห์ มีระเบียบแบบแผนเป็นระบบ คิดเร็วเป็นเหตุเป็นผล ซึมซับข้อมูลข่าวสารได้ดี อยากรู้อยากเห็น เป็นคนชอบใช้ความคิด มีความรู้กว้างขวาง มีความสามารถ มีความกระตือรือร้น
มีอารมณ์ทางเพศสูง
ข้อเสีย ก็คือจะเป็นคนที่โกรธง่าย แต่ก็หายเร็ว ขาดความตั้งมั่น เป็นคนดื้อรั้นบังคับยาก ไม่ชอบทำตามผู้อื่น ตกอยู่ในอิทธิพลของกระแสสังคม มีเพื่อนเยอะ แต่มีเพื่อนสนิทไม่กี่คน ต่อไป จะเป็นบุคคลที่มีธาตุประจำตัวเป็นธาตุน้ำหยิน มีบุคลิกลักษณะนิสัยที่โดดเด่นคือ ปรับตัวเก่ง สร้างภาพเก่ง เป็นคนมีแผนการ อุทิศตัวให้แก่ผู้อื่น มีความโรแมนติก นิ่มนวล มีอุดมการณ์ เกิดมาเป็นนักปรัชญา มีความหยั่งรู้ มีญาณสังหรณ์ คารมคมคายพูดจาฉะฉาน รักความท้าทาย เฉลียวฉลาดมีจินตนาการสูง มีน้ำใจ รู้สึกดีที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ชอบศึกษาสิ่งลี้ลับ ค้นคว้าเรื่องยากๆ เป็นคนที่ไม่ชอบหยุดนิ่งอยู่กับที่ เรียกได้ว่าชอบท่องเที่ยว เป็นคนเรียนรู้เร็วมีหลักการ เป็นครูที่ดีได้ แต่มีข้อเสียคือ เปลี่ยนแปลงอารมณ์ง่าย เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ มีความลึกลับ เจ้าอารมณ์ ไม่มีรูปแบบตายตัว อาจหมกมุ่นครุ่นคิดมากเกินไป กังวลง่าย ไม่พิถีพิถัน ชอบมีอิทธิพลกับคนอื่น ขี้เหนียว อ่อนไหว หมกมุ่นอยู่กับความคิดของตนเอง ชอบเก็บตัว ใจไม่ค่อยกล้าขี้ขลาด เอาละครับ เราก็ได้รู้บุคลิกลักษณะนิสัยของคนธาตุน้ำกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอที่จะได้เห็นนะครับ ภาพรวมของบุคลิกลักษณะนิสัยของคนแต่ละธาตุทั้งห้าธาตุครบถ้วนไปแล้วนะครับ ใน อี พี หน้าเราก็จะมาลงในรายละเอียดที่ลึกลงไปอีกเกี่ยวกับระบบธาตุ ยังไงอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังอาจารย์เบนซ์ซินแสพลังธาตุ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ